ถ้าคุณใช้รถติดแก๊สแล้วเจอปัญหาขี้แก๊ส หรือสิ่งสกปรกเล็กๆ ที่ปะปนมากับเชื้อเพลิง เข้าไปสะสมจนกลายเป็นก้อนตะกลั่นในถังแก๊ส ท่อแป๊บทองแดง กรองแก๊ส กรองหม้อต้ม ทำให้รถอืด เครื่องสั่น เพราะการจ่ายแก๊สเกิดการอุดตัน จะดีกว่าไหม ถ้ามีตัวช่วยดักสิ่งสกปรกตั้งแต่จุดเริ่มต้น โดยกรองแก๊ส Certools F704 กรองที่หัวเติมก่อนเข้าถังแก๊ส ซึ่งมาพร้อมคุณสมบัติในการเป็นกรองแก๊สแรงดันสูง ประสิทธิภาพการกรอง 99.8% สามารถกรองได้ทั้งแก๊สแห้งและแก๊สเหลว ได้รับรองมาตรฐานสากล ที่สำคัญความพิเศษของกรองตัวนี้ คือไส้กรองเป็น Sintered Bronze หรือผงโลหะผสมทองแดงเผาพรุน สามารถกรองได้ละเอียดถึงระดับ 32 ถึง 38 ไมครอน โดยไม่ทำให้อัตราการไหลของแก๊สลดลง แถมยังถอดเปลี่ยนหรือทำความสะอาดแล้วใช้ซ้ำได้ อายุการใช้งานนานสูงสุด 10,000 กิโลเมตร ขณะที่ตัวบอดี้เป็นอลูมิเนียมเกรดสูง แข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิม ส่วนด้านในมียางโอริงกั้นทุกจุดป้องกันแก๊สรั่ว เติมแก๊สที่ไหนก็อุ่นใจ แค่ใส่กรองแก๊ส Certools F704 เหมาะกับรถติดแก๊สทุกประเภททั้ง LPG และ CNG ช่วยลดปัญหาขี้แก๊สสะสม ปกป้องระบบแก๊สให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ขับ smooth เครื่องนิ่ง เดินเรียบ แรงดันเสถียร และช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงระยะยาว